เริ่มรู้ไปเรื่อยๆเนี่ยคนเริ่มสงบไปเรื่อยๆนะทุกวันเนี้ย คนเราเริ่มห่างไปเรื่อยๆแล้ว
ค่ะ
ห่างสังคมพวกเนี้ยเขาจะอยู่อย่างสงบ
ค่ะ
เขามีอาหารมีที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มเขาก็อยู่ได้แล้ว
อืม
อีกหน่อยเขาก็ตายแล้วทุกคนไม่ถึงร้อยตายหมด
อืม โอ
นะหลวงตานี่ไม่กี่ปีก็จะม่องแล้วเนี่ย
้ สิ่งโอ้แหม อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนจะอยู่สอนกันก่อนค่ะ
ไม่อยู่ทำไมล่ะก็ต้องรีบเกิดนะ
ค่ะ
โธ่
อืม เมื่อกี้ที่หลวงตาพูดแต่นะลืมเลยพูดเรื่องนี้ตกกระจาย
ทำไม
เอ่อ นั่นน่ะสิคะลืมเลยแต่ว่ามันมีช็อตเด็ดอยู่ในคำสอนหลวงตาเมื่อกี้เลยอะค่ะที่ว่าอ๋ออยากมีที่หลวงตาบอกว่าบางคนเนี่ยมีกินแค่นี้มีแสดงว่ารู้จักความพอดีของชีวิตตัวเองได้เนี่ยคือูดีที่สุดเลย
ถ ก อย่างพอดีเราเนี่ยคือกินอาหารที่มันพอดีอ่ะ อาจจะเป็นญี่ปุ่นอาจจะเป็นฝรั่งอาจจะเป็นโน่นนะแต่ชาวบ้านธรรมดาพอดีของเขาคือผลหมากรากไม้
ค่ะ
มีน้ำพริกมีผักลวกมีข้าวเขาก็อิ่มแล้ว
โอ้
นี่คือความพอดีไง
ค่ะ
ใช่ไหมล่ะ
พอดีตามกำลังของตนมีมันด้วยใจที่ไม่ร้อนรนเลย
ถูกต้อง ถูก
โอ้โหสาธุค่ะ
คือความพอดี
อันนี้คือความพอดี
พอดีของแต่ละคน
ค่ะ งั้นจริงๆ ถ้าเรามีชีวิตที่พอใจได้ความพอดีก็เกิดได้ไม่ยากเลยนะคะหลวงตา
ไม่อะ ใช่มีก็กินไม่มีก็ไม่ลองกินไง
ค่ะ
ก็หากินเท่าที่กินได้ไง
อืม
เท่าที่มีไง
ค่ะ
มันก็เป็นทุกข์ไหมล่ะ
หา
มันไม่เป็น
มันไม่เป็นค่ะ
มันไม่ดิ้นรนอะไรกันนักหนา
แต่วันก่อนเนี่ยนั่งคุยกันแล้วก็มีคนหนึ่งเนี่ยเขาเถียงทฤษฎีนี้เลยค่ะเขาบอกว่าไม่จริงมันจำเป็นจะต้องมีให้เหลือมีให้เกินไว้เยอะ
เขาเอาไปได้ไหมเอา
ๆเขารู้ว่าเขาเอาไปไม่ได้แต่เขาก็ยังอยากจะ ใช้ชีวิตให้อู้ฟู่ที่สุด
รู้หรือเปล่าเวลาเขาตายเขาจะติดตรงนั้นก็ได้ ติดในรองเท้ายังมีเลยติดในกระโปรงยังมีในรถยังมีเลย
อืม
เขาไม่รู้ถ้าเขารู้เขาจะทำไหมล่ะ
ไม่
เขาไม่ทำ ถ้าเขารู้เขาเห็นจริงๆเขาจะไม่ทำเลยล่ะ
พอพูดถึงตรงนี้ก็นึกถึงตอนตายใช่ไหมคะมีคนหนึ่งเขาถามมาว่าถ้าตอนมีชีวิตอยู่อะค่ะไม่เคยถวายจานชามช้อนอะไรอย่างเงี้ยตอนตายไปต้องกินกับดินหรือเปล่าวิญญาณเขากินข้าวกันอีกเหรอคะหลวงตา
ใช่ วิญญาณเขากินความรู้สึกที่ทำไว้ในโลก
ฮะ กินความรู้สึกที่ทำไว้ในโลก
ถูก
ก็รู้สึกดีกับไม่ดี
ถูก มันคือทานศีลเนกขัมมะไปถึงนู่นน่ะ
อ่ะ
เขาทำอะไรในโลกเนี่ยเวลาเขาตายเขาก็ได้กินสิ่งเหล่านั้น กินในความรู้สึก
เสวยในสิ่งเหล่านั้นที่เขาทำเอาไว้
เสวยในสิ่งที่เขาทำในโลกมันเป็นความรู้สึกเป็นนามธรรมเป็นผีเป็นวิญญาณ
อืม
รู้สึกดีก็ไปเทวดาพรหม รู้สึกไม่ดีก็ลงข้างล่าง
อ๋อ อืม
เข้าใจไหม
อ๋อ ที่โทษนะคะขออนุญาตใช้คำนี้ที่เขาเรียกกันอีเปรตอีเปรตแสดงว่าหนูนี่คือนิสัยไม่ดีก็จะได้ลงเลย
โอ้บางวันก็เป็นเปรตบางวันก็เป็นเทวดาบางวันก็เป็นพรหมบางวันก็เป็นพระเจ้าเป็น หลายอารมณ์ก็เป็นหลาย
เวียนทั้งสามภูมิเลยนะคะพวกเรา
ถูก
อืม
แล้วแต่
เพราะฉะนั้นหลวงตาก็เลยทำให้พวกเราเนี่ยประคองใจของเราให้อยู่ในโซนบน อย่าให้มันลงข้างล่างด้วยการสวดมนต์
ใช่ จริงๆหลวงพ่อท่านสอนให้เวียนบน
ค่ะ
เวลาตายแล้วมันเป็นเทวดาหรือพรหม มนุษย์เทวดาหรือพรหมอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ ค่ะ
มันไม่มีอะไรหรอกในโลกนะท่านบอกโลกมันเจริญและเสื่อม
อืม
มันไม่ใช่ของใครไอ้สิ่งที่เราทำไว้เนี่ย มันก็ทำไว้ให้มนุษย์ให้สัตว์ให้วิญญาณให้วิญญาณกับมนุษย์ เป็น ที่พึ่งที่อาศัยแค่นั้นเองอะที่เราสิ่งเราทำเนี่ย ให้มนุษย์ให้รู้อย่างเนี้ยอย่างหลวงตา มาทำสถานธรรมเนี่ย สถานธรรมที่หลวงตาทำทั้งหมดนี่นะ ในอนาคตก็คือพระพุทธเจ้าองค์หนึ่ง หรืออาจจะหลายองค์
อืม
มีพระปัจเจกมีพระอรหันต์มีคนที่รู้ อย่างน้อยๆคนเข้าเข้าออกออกเข้ามาเนี่ยเวลาเขาฟังหลวงตาเนี่ยเขาก็จะคิดออกพอคิดเขาออกเนี่ยเขาก็จะมาฝึกพอเขาฝึกเนี่ยเขาก็จะรู้พอเขารู้เนี่ยเขาก็ต้องทำ พอเขาทำเขาก็ไปเรื่อยๆละ
อ๋อ เขาก็สะสมของเขา
ถูก
นั่นหมายความว่าทุกที่ที่หลวงตาสร้างหลวงตามองเห็นแล้วว่าอย่างน้อยจะต้องมีอย่างเงี้ย
ถูก
แน่นอนโอ้โหพวกหนูจะแปะบุญตรงนี้ยังไงได้บ้างคะ
ไม่รู้เราก็พิจารณาตัวเองกูเกิดมาในยุคนี้เนี่ยเดี๋ยวนี้กูจะทำประโยชน์อะไรกับตัวเองและประโยชน์กับมนุษย์สัตว์วิญญาณให้มันมากที่สุดเอา
หลวงตาเคยลอกหลวงปู่มาสร้างบารมีของหลวงตาพวกเราก็ต้องลอกหลวงตาไปสร้างบารมีของตัวเองจ้ะ
แล้วแต่เราคิดได้อะถ้าคิดได้ก็ทำ ถ้าคิดได้ไม่ทำมันก็ได้แต่คิดอะ
เออ
ช่วยอะไรไม่ได้
ค่ะ
เวลามันมีน้อยนะโลกเนี้ย มัน 100 ปี100
หลวงตา
ปี 40,000 วันนะ วัน24 ชั่วโมงแล้วอยู่สักกี่วันเอา
ก็ โอ้หนู50แล้วก็น่าจะอีก
50 ก็อยู่อีก ถึง50ไหม
ไม่ถึง
40
อ่ะอีกสัก40 ปีแล้วกัน
40 30มันอยู่ได้อยู่
ค่ะ
30 ปีเนี่ย40 ปีเนี่ยเอา
สามสี่สามสามเก้า
ปีหนึ่งกี่วันวันหนึ่งกี่ชั่วโมง
ค่ะ
แล้วบันทึกอะไรล่ะ
โอ้
แต่ละวันน่ะนั่นคือกรรมล่ะ
ค่ะ
บันทึกดีก็คือดีบันทึกไม่ดีก็คือไม่ดี
อืม เรารู้แหละว่าต้องบันทึกไอ้เรื่องที่ดี
ซับซ้อนไหม
จริงๆสิ่งที่หลวงตาพูดมันไม่ซับซ้อนนะคะ
ไม่ม
แต่ว่าพฤติกรรมของตัวหนูเนี่ยซับซ้อนซ่อนเงื่อน
ีซับซ้อน สอนหมดเนี่ย
ตลอดเวลา
จะไปกินอะไรก็โอ้โหไปหากินต้องไป ขับรถไปกินเป็น100 โล200 โลอะไรพวกนี้นะใช่ไหม ซึ่งกินที่บ้านก็อิ่ม
ค่ะกินเขาเคยกินให้กันให้อิ่มแต่วันนี้หนูอะ
ได้
up level มาเป็นกินให้อร่อย
<laughs> ประมาณนั้นนะ
อร่อยแล้วก็ต้องเป็นร้านที่ต้องลองอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
เสร็จแล้วเราก็ติด
มันก็เลยกลายเป็นวนลูปที่หลวงตาบอกว่าเนี่ยมันไปทางโลกมันตัดคลื่นตัวเอง
โลกมันติดง่ายกว่าโลกวิญญาณโลกมนุษย์เนี่ย
ค่ะ
เพราะโลกเนี่ยมันเสพด้วยรูปกับนาม
มันจับต้องได้ไงคะหลวงตามันจับต้องได้มันเห็นเนื้อชิ้นนี้มันเห็น
ถูก ถูก
น้ำแก้วนี้
แต่ถ้าในวิญญาณเนี่ยถ้าในภูมิเนี่ย มันเป็นความรู้สึก
อืม
มันมีธาตุเดียวไง
ค่ะ
ธาตุรู้ประมาณนะเอาหลวงพี่มีอะไร
หลวงพี่ช่วยถามหน่อยเจ้าค่ะ
นะหลวงพี่ พี่ช่วยด้วย
อ่า ญาติธรรมถามว่าถ้าคิดถึงหลวงตาต้องทำยังไงคะอย่างเงี้ย
ถ้าคิดหลวงตาก็ ไปดูว่าเบอร์บัญชีหลวงตาเท่าไหร่ก็เข้าไปเลย
อ๋อ
คิดถึง มันก็จะยิงเดียดังกิ้งกิ้ง หลวงตาก็สาธุอะไรประมาณเนี้ย
ครับ แบบว่าไม่ได้เจอหลวงตาหลายวันไม่ได้ยินเสียงหลวงตาหลายวันเนี่ย
มันเป็น <laughs> หลวงตาอยู่ไม่นานหรอกเดี๋ยวก็ไปแล้ว
อืม คิดถึงต้องสวดมนต์ใช่ไหมครับ
ใช่ ไปเจอกันในโน่นพรหมโลกโน่น หรือไปเจอกันชาติหน้าก็แล้วกัน
เวลาสวดมนต์นะครับหลวงตาเขาบอกว่าเขาก็สวดตามรอบของถ้ำนะครับ มันจะมีบางวันที่สวดแล้วเขาเหมือนว่ามันมีความสนุกและปลายเท้าเขาก็จะกระดิกไปเองตามจังหวะเสียงสวดมนต์เนี่ยครับ
นี่ถูกแล้วถูกต้องแล้ว พวกนี้ลิงเก่าไง พวกลิงหลายภพชาติ
โอ้โห
มันเพลิน
เพลินนะครับ
ใช่
อืมเขาก็นึกว่าเหมือนเขาไม่สำรวมอยู่ๆมันกระดิกไปเองเหมือนเราฟังเพลง
มันไปเองไม่ต้องไปบังคับมันไปเอง
อืมครับ
แสดงว่าเกิดเป็นลิงหลายภพชาติแล้วนะ
แต่อารมณ์นี้มันทำให้เรามีความสุขเวลาสวดมนต์แล้วมันเหมือนมันสบ
ถูก มีความสุขฮะ
ครับ อ๋อคือเป็นปกตินะครับ แล้วช่วงหลังๆเวลาสวดมนต์นะครับหลวงตาเขาบอกว่าเขาสวดแล้วเขาก็หลับแล้วทุกครั้งเนี่ยเขาเหมือนมีความรู้สึกว่า มี ผีหรือวิญญาณเนี่ยมานอนกับเขาตลอดเลยทุกครั้งหลังๆเนี่ยครับ
ดีมากเลยดีมากเลยนั่นนะคือดูแลรักษา อนุเคราะห์ช่วยเหลือเราอย่างดีดีกว่ามนุษย์ด้วย
เขา
เอาบุญมาบอกเขาไปสิเองมีสมบัติอะไรก็
อืม ครับ
เอามา สมบัติ <laughs> เอามาช่วยกัน
แล้วทำไมเวลาประมาณเหมือนตีสี่ตีห้าเนี่ยครับหลวงตามันจะอยู่ๆก็มันก็จะสะดุ้งตื่นขึ้นมาเองอัตโนมัตินะครับ
ตีสี่ตีห้าเป็นตีที่เขาคนเขาทำกรรมฐาน เข้าใจไหม
อืม
มันเป็นเวลาที่มันเงียบ
ครับ
มนุษย์มันก็เงียบ
เงียบ
วิญญาณก็สัมผัสได้ไว เพราะมันเงียบนี่อย่างเงี้ยดึกๆเนี่ย ใครอยากเจอวิญญาณเนี่ยง่ายๆนะ อาจจะเห็นด้วยตาก็ได้เดินไปเดินมาด้วยหางตา เห็นแวบๆ
ครับ อืม เราอยากสัมผัสวิญญาณเราต้องมาอยู่ ที่มืดๆเงียบๆเงี้ยเหรอครับ
มันสัมผัสได้ง่ายไง ถ้ามีเสียงจอแจ๊กจอแจเนี่ยมันสัมผัสวิญญาณยาก
อ๋อ
<laughs> เข้าใจไหม
ครับ
เวลาหมาหอนเนี่ยมันจะมาหอนกลางคืนมันจะวังเวงไงไม่สุ
อ๋อ
ขนมันก็จะลุก
ครับ มีแม่ชีเขาบอกว่าที่สถานธรรมอะครับหลวงตา ช่วงหลังๆมันจะมีอาการแปลกๆคือหมานะครับที่อยู่ตรงนั้นนะครับมันจะเห่าเหมือนมันเห่าอะไรไม่รู้นะครับมันเห่าแล้วมันก็ถอยหลังถอยหลังถอยหลังนะครับ
มันเห่าในวิญญาณที่จะมีอันตรายต่อที่นี่ ต่อที่นั่น
อ๋อ
หมามันรู้นะ มันเป็นญาณของพวก
มันยังหยาบๆเนี่ยเหรอครับ
เปรตอสุรกายพวกนี้
อ้าวแล้วคนในพื้นที่ต้องทำไงครับ
อะไรนะ
แล้วถ้าคนที่อยู่ที่นั่นต้องทำยังไงครับ
เอาก็แผ่ดิ นึกถึงหลวงปู่แผ่คือถ้าที่ไหนมีการสวดมนต์ มันก็กระจายไปตามวิญญาณใกล้ๆแถวนั้นก่อน แล้วมันก็กระจายออกไปเรื่อยๆวิญญาณมันไปจากคนก็ใช่ไหมมันก็บอกต่อกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
อ๋อ ครับ คือใหม่ๆไปอยู่แรกๆเขาบอกไม่ค่อยมีอะไรครับ
ไม่มีถูกต้อง
ตอนนี้ไปอาบน้ำเข้าห้องน้ำก็เหมือนมีคนเสียงคุยกันมีคนเดินรอบ
ถูกต้องเลย
อยู่กันไม่กี่คนแต่เหมือนอยู่หลายคนมากครับ
ถูกเลยนั่นน่ะถูกทางแล้ว แสดงว่าสวดมนต์
อืม
ถ้าสวดประจำสวดบ่อยๆเปิดสวดเนี่ย
ครับ
บอกเขาดูแลรักษาอนุเคราะห์ช่วยเดี๋ยวบอกเขาอย่างนั้นนะ
อ๋อ
สิ่งไหนไม่ดีก็อย่าให้อยู่ได้นาน
ครับ
ให้ออกไปอะไรประมาณนี้
อื ม
ใครเจตนาไม่ดีก็อยู่ได้นาน
คือเราสามารถให้ภูมิทั้งหลายวิญญาณที่อยู่ที่นั่นที่เขาได้บุญจากเรา ดูแลสถานที่ได้
ใช่ ถูก เราไม่ไปจ้องจ้างคนจ้างยามอะไร
ไม่ต้องเลยครับ ยามคือ 24ชั่วโมง
สวดมนต์นี่นะจ้างเขา เพราะเขาได้บุญกับเราด้วยไง
โอ้โห คือวิญญาณเขารู้เหรอหลวงตา
มันสัมผัสได้อยู่แล้วถ้าอยู่อย่างนั้นน่ะ
ครับ
ใหม่ๆอย่างนั้นน่ะอย่างไงก็สัมผัสได้
เพราะเขาบอกอย่างแถวนั้นก็มีวัดเยอะนะครับ
วัดเขาไม่ได้เหมือนเรา
อืม
มันไม่เหมือนเราวัดท่านเขา จับพลังงาน
อ๋อมัน
อะไรเราไม่รู้แต่นี้เราจับพลังงานหลวงปู่
ครับ
หลวงปู่ท่านเป็นโพธิสัตว์นะบารมีท่านยังกระจายอยู่ไง
อืม ครับ
มันเอาไปเป็นประโยชน์ได้ไงหรือจักรพรรดิเนี่ย เมื่อก่อนเคย
พลัง
ท่านให้ดูนะเวลาใครสวดมนต์หรืออะไรเนี่ย เวลาเขาสวดมันก็สว่างนิดๆหน่อยๆนะ ตามที่พระที่ตั้งใจสวดไม่ตั้งใจสวดนะ ท่านให้นึกถึงท่านแล้วก็เรานี่แหละ เอาคลื่นเราเนี่ยคลื่นจักรพรรดิคลื่นไตรสรณคมเนี่ยเข้าไปในหลวงพี่ที่สวดอ่ะ
โอ้โห
แล้วก็ ไปตามที่หลวงพี่ท่านอธิษฐานนั่นน่ะ
อ๋อเหมือนเวลาเราไปตามงานบุญต่างๆ
ถูก
ที่มีพระท่านจะสวดี่
น ยังไม่ได้สอนนะเนี่ย
อืม
ยังไม่ได้สอนนะทุก
วันนั้นหลวงตาพูดมานิดนึง
ใช่
ครับ
ยังไม่ได้สอนเพราะเมื่อวันที่ไปก็ทำอยู่
อืม
ไปไหนวันนั้นนะ
ไปที่การไฟฟ้าครับ
ใช่ ที่พิโลกนะ
ครับ
พระที่ท่านนั่งสวดอยู่นะ
อืม
เขาถึงเห็นหลวงปู่ไง
ใช่ครับ
คนที่นั่นเขาเห็นเลย
ทั้งคนที่นั่นอยู่ๆเขาไม่รู้จักเขาหลับตาเขาเห็น
ใช่
ครับ
ขนาดเขาไม่ได้นั่นอะไรเขายังเห็นเลย
อืม
มันไม่ยากหรอก
มันอยู่ที่ปัญญาอยู่ที่เราคิดออกจริงๆนะครับหลวงตา
มันอยู่ที่เราเนี่ยมันอยู่ที่เรานี่แหละ เรารู้จักหลวงปู่แต่เขาไม่รู้จัก
ครับ
ใช่ไหมล่ะเราก็เอาขึ้นท่านมาที่เราก็ไปที่หลวงพี่
แล้วเราก็ทำให้เขารู้จัก
แล้วก็
จากเรา
จากหลวงพี่มันก็ไปทางโน้นน่ะ มันไป
อืม
ทั่วไปแถวนั้นน่ะ
ครับ โอ้นำขึ้นหลวงปู่ผ่านเราแล้วก็ไปที่หลวงพี่เพราะหลวงพี่กระจายคำสวดอยู่ตอนนั้นกำลังสวดมนต์อยู่
ถูก ถูก มันมีอีกเยอะนะเนี่ยที่ไม่ได้สอนเนี่ย
อืม
มีอีกเยอะตุ
คล้ายๆกับที่หลวงตาแนะนำตอนที่ให้พร
ใช่ ก็ กำหนดไปที่รูปลักษณ์ทั้งหมดเนี่ย ให้พรด้วยกันนะ
ครับ
พี่คุด พี่ยักษ์ หลวงพ่อศิวลี หลวงตาอ้อยหลวงปู่ทุกองค์เนี่ย
อืม
ให้พรด้วย
ครับ
คนที่มาถวายแล้วพวกเนี้ย สมัยที่ท่านอยู่ตอนหลวงป่า ไป ตอนที่ท่านให้พรท่านกันอย่างนี้แหละ ท่านก็บอกเองดู เองดูที่ท่านให้หรือเปล่า <laughs> พรรคพวกบอกโอ้ให้จริงๆ
ครับ
แต่หลวงตาไม่เห็นนะ
อ๋อ
แต่พวกเขาเห็น ถ้าไม่เห็น
เพราะเวลาเรานึกถึงท่านเราบอกท่านมันก็เหมือน เราก็เอาพลังงานท่านก็ผ่านเรา ก็ไม่ใช่บุญเราคนเดียวที่เวลาแผ่ออกไปหรือให้พรก็เป็น
บุญเราไม่มีหรอกทุกมันมีน้อย บุญท่านมีเต็มแผ่นดิน
อืม
ทำไมไม่เอาเป็นประโยชน์ในขณะที่เราไปไหนมาไหนอ่ะ เข้าใจไหมเนี่ย เวลาเราไปไหนมาไหนเราสามารถจะเอาคลื่นท่านมาเป็นประโยชน์นะในบริเวณแถวนั้นนะ
ครับ อืม ครับ
เขาก็รู้จักเราแล้วตอนเนี้ย
อืม
เขาก็ตามเราใช่ไหม ยังไงมันก็ตาม แต่มันไม่ใช่เรา
ครับ
มันเป็นหลวงพ่อไง
อืม
มันไม่ยากหรอกว่าถ้าจะทำมันนะ
ครับ
แต่ถ้าคุณจะคิดออกเนี่ย
อืม
มันก็ต้องสวดบ่อยๆพิจารณาบ่อยๆเนี่ย
เราต้องทำบ่อยๆนะครับ
มันต้องทำแล้วถึงจะเห็นไม่เห็นมันก็ต้องพิสูจน์ไงสวดมนต์มาตั้งนานแล้วลองพิสูจน์ที่มันเห็นผลไหมเนี่ย
ครับ อ๋อ ได้อะไรไหมชีวิตมันเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับ
ใช่ ถูก
อืม
ก็สวดไปเรื่อยๆดิตอนนี้
ครับ
มันจะหยุดไหมเอา ไม่หยุดยังไงก็ไม่หยุดนะ
อืม อ๋อ
นอนก็สวดตีลังกาอยู่ก็สวดอยู่ดี
ครับ
เพราะไปที่ไหนก็มีแต่ผีทั้งนั้นแหละเพราะคนมันมาจากผีผีมาจากคน
ครับ อืม
โอ้โคตรง่ายเลยไม่ยากอะไร มันอยู่ที่ความเชื่อทุก
ความเชื่ออันดับแรกนะครับ
ใช่มันอยู่ที่ความเชื่อเรื่องจักรพรรดิเรื่องหลวงปู่ดูเนี่ย
อืม ครับ
เรื่องโพธิสัตว์เนี่ยเรื่องพลังงาน
อืม ครับ
คนจะเชื่อมันก็ต้องพิสูจน์นะ
ต้องพิสูจน์ความเชื่อ
ใช่ไหมแล้วสวดแล้วดีไหมอย่างโน้นอย่างเงี้ย
ครับ
มันมีหลายคนนะเด็กๆเนี่ยสาวสิงสาวๆเนี่ยหลวงตาแนะนำเขาเนี่ยเห็นครับอธิษฐานที่หลวงปู่ บารมีเยอะจริงหรือเปล่าเนี่ย หนูจะถูกงวดนี้ไหมเนี่ย ถ้าจริงเนี่ยหนูต้องถูกอ่ะ ถ้าไม่จริงอ่ะหนูไม่เชื่อเนี่ยประมาณนี้แหละ
อ๋อ ครับ อืม
ก็อย่างนั้นแหละเหมือนกับหลวงตา ผมจะ ทำได้หรือเปล่าเนี่ยประมาณนี้ผมจะแทนหลวงพ่อได้หรือเปล่า
ครับ
ผมต้องได้สิ่งนี้สิ่งนี้นี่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 
อืม
พอได้มาคิดว่าทำได้ไหม
โอ้
ทำได้สิ
ครับ
ทำได้ก็ทำเลยเลยตอนนี้
อืมกำลังใจมันก็มาเรื่อยๆนะครับ
ไม่ใช่ว่าโอ้ผมนับถือหลวงปู่นับถือมากเลย แต่ไม่พิสูจน์อะไรเลย
อ๋อ
แล้วท่านจะมาไหม
<laughs>
ไม่รู้ท่านมาจริงหรือเปล่าไม่ได้พิสูจน์เลย
ครับ อืม เนี่ยเพราะหลายคนก็ถามมาเรื่องความเชื่อจะทำยังไงให้ความเชื่อในหลวงปู่มีมากขึ้นมากขึ้นเงี้ย มันต้องพิสูจน์นะครับ
มันไม่ยากหรอก พิสูจน์ไปเรื่อยๆล่ะ
ครับ อ่า เขาบอกว่าอย่างคนเนะครับหนูสวดมา3 ปีแล้วเนี่ยหลวงตาเขาก็บอกเขาก็สวดทุกวันแล้วก็พยายามสวดทุกครั้งที่นึกได้แต่ชีวิตหนูก็ทำไมมันยังลุ่มๆดอนๆอยู่แต่เพื่อนหนูเนี่ยที่หนูแนะนำให้สวดเนี่ยเพิ่งสวดใหม่ๆเนี่ยเขาขออะไรหลวงปู่บอกอะไรหลวงปู่ก็ได้ก็สำเร็จไวกว่าหนูโอ้โห ทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นเนี่ย
มันไวกว่าหนูเพราะเขามีอยู่แล้ว แต่ไม่ออกมา พอมันสวดปั๊บออกมาทันทีนะที่เขาบันทึกไว้ในอดีตนะ
อื
ส่วนหนูนะ
ม
อาจจะหมดแล้วก็มี
ครับ
ไม่ได้
อ่า
กินไปหมดแล้ว
ครับ
สร้างไอ้รับเงินเดือนเดือนที่แล้วก็กินหมดแล้วไง
อ่า
เดือนนี้ยังไม่ได้ทำเลยประมาณนี้รอหน่อยแล้วสวดไปบ่อยๆ
รออีกหน่อยนะครับ
แล้ว ก็ค่อยๆเอาของตัวเองมาเป็นประโยชน์
อื ม
มาใช้ได้
ครับ เพราะบุญกรรมแต่ละคนก็ เอาพกมาต่างกันนะครับ
มันไม่เหมือนกันหรอกตัวกรรม
ครับ
ไม่เหมือนกันหรอก
อืม
แต่คล้ายๆกันบางคน
ครับ
บางคนก็ไม่คล้ายบางคนก็หลากหลายทำทุกอย่างที่เป็นบุญ
ทำทุกอย่าง
บางคนก็เลือกทำบุญ บางคนไม่เลือก
บุญหลากหลายนี่ดียังไงครับหลวงตา
บุญหลากหลายก็ทำทุกอย่าง โมทนาก็เอา กวาดขยะก็เอา
อืม
ทานก็เอา ศีลก็รักษาภาวนาก็เอาพิจารณาเอาบุญนะบุญนะเห็นใครก็สาธุอะไรประมาณนี้
ครับ ครับ
สารพัดบุญเอาหมดนะ
โอ้
รับมาทางตาหูจมูกลิ้นกาย
ครับ
จากรูปรสกลิ่นเสียงนะ
อืม เพราะนั้นคือโหจิตก็ต้องเป็นกุศลสุดๆนะครับหลวงตา
จิตก็ต้องเป็นบุญไง
ครับ
จุดเป็นบุญคือจิต ต้องมีฐานของบุญไง ต้องเข้าใจเรื่องบุญจริงๆอ่ะบุญคือความสบายไหมล่ะ
อืม ครับ
นึกเราสบายอ่ะก็เป็นบุญแล้วไง เราก็นั่งนึกนอนนึกตีลังกานึก
อืม
นึกไม่พอแล้วก็แผ่คนอื่นด้วย
ครับ
แผ่ให้กลับมาดูหาเราด้วยอะไรประมาณเนี้ย
<laughs> คือเห็นได้ยินได้ฟังอะไรเขาก็จะเป็นบุญเป็นมุมบวก
ใช่ แม้แต่เสียงก็ยังฝากบุญไปได้เลย
ในเสียงคนอื่นที่ได้ยินนะครับ
ใช่
อืม
ถ้าเสียงเป็นบุญก็จะฝากไปเลย จากรูปรสกลิ่นเสียงไง
ครับ
นั่นน่ะนี่เขาเรียกว่าคนบันทึกบุญเขาจะไม่มีจิตเขาจะไม่มีลบเลยจิตเขาจะเป็นบวก
โอ้
เป็นกลางๆแล้วก็เป็นบวก
ครับ
ไม่มีลบ
เหมือนจิตที่มันสวดที่มันฝึกแล้วมันก็ปรับระดับยกระดับ
ถู
เข้าใจไปเรื่อยๆ
ก
ครับ
เขาจะเป็นคนที่ ไม่ค่อยพูด
ไม่ค่อยพูด ครับ
ไม่ค่อยพูดถ้าพูดจะเป็นจังหวะ พูดแล้วฮาเลยประมาณนั้นนะ
<laughs>
เข้าใจไหม
ครับอื
<laughs> พูดแล้วฮา
ม คือรู้ครับอะไรควรไม่ควรอย่างเงี้ยนะครับอืม
ฮัลโหล มันไม่ยากหรอกครับมันทำได้ตอนมีชีวิตอย่างนั้นพูดถึงรีบทำซะ
ครับ
ว่าชีวิตมันไม่มีไม่มากแล้ว ทุกคน ก็ไม่เกิน100 ปีสักคนหรอกมี100 ปีถ้า100 ปีก็บันทึกยากแล้วนะจำตัวเองไม่ได้แล้วเป็นเด็กคืนแล้วนะ
ครับ
บันทึกยากแล้ว
อืม
เนี่ยอย่างหลวงตานี่ก็จะ80แล้วเนี่ย ต้องรีบบันทึกละบุญนะ
รีบบันทึกบุญ
เอาต้องรีบแล้ว นอนก็ต้องบันทึก <laughs> บันทึกทุกตลอดเวลาเนี่ย
อ๋อ
<laughs> เราต้องรีบเกิดไง
ครับ แล้วอย่างคนที่เขายังไม่เคยชินในการบันทึกบุญเวลาที่เขาโดนกระทบจากคลื่นที่มันไม่ดีนะหลวงตาไอ้คลื่นพวกนั้นมันจะเข้ามาไวแล้วมันจะคายออกไปได้ช้าหรือนานเนี่ยครับ
ถ้าเขายังไม่มีฐาน ฐานยังไม่แน่น ถ้าคนสวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญไปเรื่อยๆอยู่นะพวกนี้ฐานเริ่มแน่นไปเรื่อยๆแล้ว ถ้าไม่ขี้เกียจนะ
อืม ครับ
ไม่ใช่สวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญพอเลิกสวดกูก็ไปเล่นโทรศัพท์ก็ไปคุยก็เป็น โน่นนี่นั่นนะไม่มีทาง
อ๋อ
ขึ้นตัด
ครับ
โดยเฉพาะ
คลื่นตัด
พรหมวิหารเนี่ยเป็นหลักเลยผม ชาหลวงพ่อเนี่ย ต้องแผ่บ่อยๆด้วย สวดก็แผ่เนี่ยออกมาเนี่ยก็เห็นใครก็แผ่
อืม ครับ
แผ่ไป
อ๋อคือหลังจากสวดเสร็จเราก็ต้องทำงานต่อ
ถูก
อืมเพราะบางคนเขาบอกว่าเขาเบื่อ ผมเคยได้ยินหลวงตาบอกว่าคนที่เบื่อคือคนที่เขาไม่มีความสุขในปัจจุบัน
ใช่
เขาก็เลยเบื่อ
ใช่ มันต้องมีเหตุในการเบื่อ เบื่อผัวเบื่อเมียเบื่อลูกเบื่อตัวเองเบื่อ
อืม
ตัวเป็นโรคบัวเบื่อสารพัดเบื่อ <laughs> ใช่ไหม ไม่ได้ดังใจอ่ะ
ไม่ได้ดั่งใจ
ไม่ได้ดังใจตัวเอง
ไม่ได้ดั่งหวัง
ใช่
อืม
หวังอะไรก็ไม่ได้อะไรประมาณนี้
ครับ
ชีวิตไม่รู้จะไปยังไง
อืม
ไม่รู้ว่าตายแล้วจะไปไหนอะไรประมาณนี้
บางคนเริ่มจากเบื่อแล้วมันก็ท้อแท้แล้วมันก็สิ้นหวัง
ใช่ ใช่
หมดหวัง
หมดหวังแล้วก็เกิดการซึมเศร้า
อ้าว
แล้วก็หลบเข้าไป
หลบ
หมอกินยาให้ยาเข้าไปยิ่งหนักเข้าไปอีก
ครับ สุดท้ายแล้วโลกพวกนี้มันเกิดจากตัวความคิดเราครับ
ตัวเราเอง ไม่รู้ตามสภาพความเป็นจริง ไม่รู้การเวียนว่ายตายเกิดไม่รู้เรื่องนรกสวรรค์เป็นจริงๆเลย
ครับ
ตายแล้วไปไหนไม่รู้อ้าว เนี่ยจุดสำคัญนะ
อืม ครับ
รู้ไม่จริงอ่ะ ถ้ารู้จริงอ่ะทำแน่นอน
รู้ไม่จริง
มันคุยไปงั้นไม่รู้หรอก
ครับ
โอ้ยเชื่อนะถ้าเชื่อจริงๆอ่ะมันไม่ทำทำไม่ดีไม่ทำ
อืม
แต่บางคนเห็นโน่นเห็นนี่ยังทำไม่ดีอยู่เลย
ถ้ารู้จริงต้องไม่ทำให้ตัวเองเป็นทุกข์ก่อนอันดับแรกครับ
ถูก รู้ไม่จริงอ่ะ
อืม
ถ้ารู้จริงๆเขาไม่ทำอ่ะ
ครับ อืม โอ้ได้เวลา
แต่ก็หายากอ่ะ
ครับ
<laughs> ไม่หาง่าย จริงๆหลวงตาทำงาน ที่ทำทุกวันเนี่ย มันจบแล้วนะฮะ
จบแล้ว
มันจบแล้วไง ฐานมันไปแล้วไง
หมายถึงภาระ
มันหยุดไม่อยู่แล้วฮะ ทำไมใหม่เนี่ยพวกด่ามากแล้วฮะ
เขาต่อต้านหรือไม่เข้าใจทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
โอ้โหพวกว่าโน่นนี่นั่นนะบางคน
อืม
จริงโน่นเนี่ยพอคนมันกระจายไปทั่วโลกนะโอ้
หลวงตาทำได้ยังไง
เดี๋ยวนี้เงียบเลย มันไปเจอหน้าเอ้ยคุณทำได้ยังไงเนี่ย
อืม
มันไม่ยากอะไร
ครับ
ก็อธิษฐานหลวงปู่อธิษฐานจักรพรรดิไปดิ โลกนี้ไม่ใช่ของผมนะเนี่ยมนุษย์เนี่ยต้องรู้
อืม ครับ
ในอนาคตโลกจะได้ไม่วุ่นวายไง
อืม เพราะการสร้างวัตถุง่ายแต่หลวงตาสร้างคนสร้างพลังงาน
โอ้โคตรยากเลย
สร้างสายใยที่ดี
โคตรยากเลยจะมานั่งไอ้คนมานั่งสวดมนต์เนี่ยกินนอนสวดมนต์เนี่ย
ครับ อื
ขนาดจ้างมันยังไม่ทำเลย
ม
บางคนหลวงตาจ้างมันยังไม่ทำเลย
ครับ
แต่บางคนหลวงตาจ้างมันก็ทำจ้างถ้ามันเป็นผู้ประโยชน์อ่ะ
อ๋อ ครับ
เพราะมันเป็นประโยชน์เนี่ยมันเป็นประโยชน์กับตัวมันเองเนี่ยมันก็ต้องเป็นประโยชน์กับ
เต็มที่ ครับ คนอื่นต่อไป
ใครกับใครได้หมดแหละ
ครับ
เป็นประโยชน์กับหลวงตาก็ได้เป็นประโยชน์กับใครก็ได้เพราะมันเป็นประโยชน์ไง
อืม ว่าคนเนี้ยน่าลงทุนน่าสนับสนุนเนี่ย
ถูก
<chuckles> อืม